เห็ดผึ้งแดงครับ ผึ้งแดงอีกสองดอกพี่น้อง ปู๊ย ขาเพิ่นไหม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วครับ กับผมทางช่องวิถีคนมักเลาะเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเลาะโคกเลาะป่าคือเก่าล่ะครับ แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิขึ้นเช้ากว่าทุกมื้อครับ ทุกมื้อเฮาสิขึ้นมาตี 4 มื้อนี้เฮาขึ้นมาตี 3 พี่น้อง ขึ้นมาตี 4 บ่ค่อยทันเขาเจ้า มื้อนี้ลองมาไวกว่าเก่าจักชั่วโมงหนึ่งนะครับเนาะ ครับ นี่ก็เฮาก็มาพ้อแล้วครับ เห็ดชุดแรกของเฮาเป็นเห็ดผึ้งฝ้าย เห็ดผึ้งไข่เนาะครับเนาะ ครับ ก็ไปลุ้นนำกันครับว่าเฮาสิหมานบ่หมานจั่งใดมื้อนี้ครับ เอาครับ เก็บก่อนครับ สามดอกแรกแหกหมานของเฮา ได้ใบฮองตาอย่างดีเลยเด้อพี่น้อง ใบหญ้าคอมมิวนิสต์ข้างทางล่ะครับ ล่าวมาฮองปันฮังไก่ล่ะครับ เห็ดผึ้งแดงครับ โอ้ ดอกงามดีอยู่พี่น้อง เห็ดผึ้งขาลายพี่น้อง เป็นไดเนาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เห็ดระโงกคือทรงเงียบๆ แต่บุเนี่ย เห็ดผึ้งฝ้ายอีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง เห็ดผึ้งขาลายครับพี่น้อง โอ้ย ดอกนี่พี่น้องเอ้ย เห็ดระโงกจุ่มแรกของเฮาพี่น้อง <laughs> จุ่มแรกของมื้อครับ โอ้ ย่างมาตั้งไกลแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละหัวกะพ้อครับ เป็นไดอีกบุเนาะมื้อนี้เห็ดกะได เห็ดระโงกนี่ คือบ่เนาะครับ อีกสองไข่ครับพี่น้อง โอ้ แม่นบ่ล่ะ ไข่คือเป็นสีเนาะ แม่นอยู่ดอกครับนี่ มันเป็นไข่นั่นเอง งูเหลืองครับพี่น้อง ไข่มัน ครับ งูเหลืองอีกสองจุ่มพี่น้อง กำลังงามเลยครับ เหลืองอุ้ยหุ้ยครับ เห็ดระโงกขาวจุ่มนี่ไหมพี่น้อง ป๊าดครับ ใหญ่คักครับ ทั้งใหญ่ทั้งงามพี่น้องเอ้ย โอ้ เสียแต่มีดอกเดียวครับ เห็ดระโงกโทนพี่น้อง เห็ดผึ้งนกยูงหัวเขียวพี่น้อง ผึ้งนกยูงครับ ตุ่มเดียว ออกจังใดนี่ <laughs> เขาออกจนหมดแล้ว โงกบานพี่น้อง เห็ดระโงกสามจุ่มพี่น้อง งามๆเลยครับ โอ้ แต่ว่าห่างครับพี่น้องมื้อนี้ ย่างจนก็สิพ้อแต่ละดอกครับ โอ้ ห่างคัก เป็นไดบุมื้อนี้ครับ แต่ว่าเฮาก็ลุ้นก็เลาะไปจนพุ้นละ แจ้งพุ้นละครับ สุดความสามารถเฮาพุ้นละ เฮาจังสิเมือเนาะ นี่ครับ เห็ดระโงกอีกตุ่มหนึ่งครับ นี่บานหนึ่งครับ เห็ดผึ้งขาลายสองดอกครับ โงกเหลืองดอกหนึ่งครับ โอ้ คือมีดอกเดียวเนาะ หมู่พวกไปทางใดเบิด มันเขาพาไปเที่ยวหมดแล้วบุครับ หมู่มันก็ได้ เห็ดผึ้งขาลายครับพี่น้อง นี่นี่อีก โอ้ สามดอกครับ มาแต่สองดอก เห็ดผึ้งเหลืองครับพี่น้อง ผึ้งเหลืองอีกดอกหนึ่งครับ เห็ดผึ้งฝ้ายครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง ครับ หลังจากที่เฮาเก็บมา 2-3 ชั่วโมงแจ้งแล้วครับพี่น้อง เบิ่งเห็ดที่เฮาได้ครับ พอทั่วดากตานี่แหละครับ เห็ดห่างครับมื้อนี้ แม่นเฮามาแต่เช้าก็ทุกมื้อได้ก็ได้หน่อยกว่าเก่าอีกครับมื้อนี้ เพราะว่ามื้อนี้เห็ดทรงห่างครับ จั่งใดก็ไปเลาะ ไปลุ้นไปรอนำกันอีกครับ ว่าเฮาสิหมานบ่หมานจากนี้ไปจนเฮากลับบ้านพี่น้อง ว่าเห็ดมื้อนี้ทรงสิห่างหลายครับ ไปครับ บานหนึ่งครับพี่น้อง โงกเหลืองบานครับพี่น้อง บานแล้วครับ ดอกใหญ่ๆ เห็ดผึ้งเหลืองพี่น้อง ผึ้งเหลืองอีกดอกหนึ่งครับ โอ้ หญ้าหนีบ เห็ดหน้าแหล่ครับพี่น้อง ว่ามันเห็ดรวมสิออกบ่น้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย เห็ดระโงกก็เริ่มห่างแล้วครับ เห็ดผึ้งแดงครับ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง สองดอกครับ อยู่นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง หมู่เดียวกันนะครับ เห็ดผึ้งแดงครับพี่น้อง มานเห็ดผึ้งครับ แจ้งออกแล้วก็ได้ อยู่นี่อีกสามดอกครับพี่น้อง ผึ้งแดง เห็ดผึ้งแดงครับพี่น้อง ผึ้งแดงอีกดอกหนึ่งครับ เฒ่าแน่อยู่ครับ แต่ว่าแกงได้อยู่นะ เห็ดผึ้งไตไก่ครับ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง อยู่นี่อีกสองดอกครับ ระโงกขาวไข่หนึ่งพี่น้อง เห็ดผึ้งสาดดอกหนึ่งครับ เห็ดผึ้งสาดจีหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ อีกจีหนึ่งอยู่ฝั่งทางนี้ครับ โอ้ คือคอหักสิเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> ผึ้งสาดครับ ผึ้งเหลืองดอกหนึ่งครับ เห็ดกอครับพี่น้อง โอ้ มาออกแบบใดเนาะ ออกอยู่ผู้เดียวขอรอนี่ บ่แม่นอันเห็ดอันกอสิออกติพี่น้อง ผมสิซ้อแซ่หรอวะนี่ ผมว่านี่ครับ โอ้ ดอกยางงามนะครับ เบิ่ง เห็ดผึ้งแดงพี่น้อง ผึ้งแดงอีกแล้วครับ ผึ้งแดงอีกดอกหนึ่งพี่น้อง บานแล้วครับ ว่าก็แกงได้อยู่ครับ ผึ้งสาดครับ เอาครับ เห็ดระโงกเหลือง ย่างจนลืมครับ ก็สิพ้อ โอ้ย ห่างหลายพี่น้องเอ้ย จักสิหมดหรือจักสิจั่งใดดอกครับ <laughs> ย่างไปจนโค้งมาจนว่าแล้วครับนี่ ผึ้งแดงครับ ใกล้ๆ กันอีกกีหนึ่งพี่น้อง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ขาเน่าแล้วครับ บ่เอา แต่ดอกนี่แกงได้อยู่นี่ครับ ผึ้งแดงอีกสองดอกครับ นี่อีกสองดอกพี่น้อง ผึ้งแดงอีกสองดอกพี่น้อง บู๊ย ขาเพิ่นไหม โอ้โห แดงอีกสองไข่พี่น้อง อยู่นี่อีกสามไข่ครับ โงกเหลืองตุ่มหนึ่งพี่น้อง โทนครับโทน มีอันเดียว โงกเหลืองสามสี่จุ่มพี่น้อง โงกเหลืองน้อย ป่าพงพี่น้อง ต้นปงครับ งามหลาย เอาล่ะครับผม ก็มาถึงช่วงสรุปผลงานในการหาเห็ดของเฮามื้อนี้เนาะครับเนาะ นี่แหละครับ เฮาก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องเท่านี้แหละครับ <laughs> บ่ค่อยหมานดอกครับมื้อเนี่ย หลักๆ เฮาก็จะหมานเป็นเห็ดผึ้ง เห็ดระโงก ก็ระโงกก็แทบสิบ่ได้แล้วครับมื้อเนี่ย ครับ จั่งใดก็ขอบคุณในการรับชม ขอขอบคุณในการติดตาม แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะ ครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องวิถีคนมักเลาะนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป เอาล่ะครับ จั่งใดก็คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ